เที่ยวกินนอนที่เกาะลิบงไม่ลงเล เป็นนักท่องเที่ยวหัวใจสีเขียวไปกับพวกเราสิครับ เกาะลิบงของเรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามหลายแห่งดังนี้ครับ สะพานหินหมู่ที่ห้าบ้านหลังเขา เป็นความสวยงามของหินที่ถูกน้ำทะเลกัดเซาะจนมีรูปร่างคล้ายสะพาน เป็นจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่สวยงามถือเป็นแลนด์มาร์คของเกาะ ถ้าไม่มาที่นี่ก็เหมือนมาไม่ถึงเกาะลิบงเลยทีเดียว หอชมพยูนหมู่ที่สี่บ้านบาตูปูเตะ จุดชมวิวและถ่ายภาพเก็บบรรยากาศ ตลอดจนขึ้นไปชมพยูนได้อย่างสะดวกและปลอดภัย เพราะไม่ต้องนั่งเรือหรือปีนเขาบาตูปูเตะเพื่อรอชมสัตว์ทะเลหายาก ซึ่งมีความคุ้นเคยและอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก หาดทุ่งหญ้าคาหมู่ที่ห้าบ้านหลังเขา ชายหาดที่มีหินเรียงรายกันตลอดหาด และเป็นที่ตั้งของสะพานหิน ซึ่งมีความยาวชายหาดประมาณ สาม กิโลเมตร เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม หาดทรายกลายเป็นสีทองเมื่อต้องแสงพระอาทิตย์ จุดชมพยูนหมู่ที่สี่บ้านบาตูปูเตะ จุดชมวิวบนเขาบาตูปูเตะที่มีความสูงชัน สามารถมองเห็นทิวทัศน์โดยรอบของเกาะลิบงแบบพาโนรามา สามร้อยหกสิบ องศา รวมทั้งสามารถมองเห็นพยูนที่มาเล่นน้ำในทะเลได้อีกด้วย น้ำตกโต๊ะแซะ หมู่ที่ห้า บ้านหลังเขา น้ำตกกลางเกาะแห่งเดียวของไทยที่มีน้ำจืดไหลลงสู่ทะเล จนกำลังเป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะกลุ่มชาวต่างชาติที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวแบบธรรมชาติกึ่งผจญภัย บ่อน้ำจืดธรรมชาติกลางทะเล หมู่ที่สี่บ้านบาตูปูเตะ หนึ่งในจุดท่องเที่ยวน่าเช็คอินของเกาะลิบง ความพิเศษของที่นี่คือ ในช่วงเวลาน้ำลง นักท่องเที่ยวสามารถเดินลงไปที่บ่อ ซึ่งเมื่อครั้งที่เกาะลิบงยังไม่ค่อยมีน้ำจืดใช้กันนั้น ชาวบ้านก็ได้อาศัยน้ำจืดจากแอ่งน้ำนี้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันตามแต่ละครัวเรือน และสะพานหลีกภัย หมู่ที่สี่ บ้านบาตูปูเตะ สะพานหลีกภัยมีความยาว หกร้อยเก้าสิบเก้า เมตร ปลายสะพานหลีกภัยมีจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา สามารถมองเห็นพยูนที่มากินหญ้าทะเล และชาวบ้านยังใช้ที่นี่เป็นท่าเรือหาปลาอีกด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับ กับแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามในเกาะลิบงของเรา และยังมีอีกหลายที่เลยที่รอให้ทุกท่านมาเยี่ยมชม แต่ทุกท่านรู้ไหมครับ ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการท่องเที่ยวของทุกท่าน คือการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของปริมาณขยะในแหล่งท่องเที่ยว ตามจำนวนนักท่องเที่ยวยังไงล่ะครับ ซึ่งขยะเหล่านี้จะทำให้เกิดมลภาวะเป็นพิษ และสูญเสียทัศนียภาพอันสวยงามของแหล่งท่องเที่ยว ทำให้นักท่องเที่ยวลดลง ส่งผลต่อเนื่องกับระบบเศรษฐกิจ อีกทั้งขยะบางประเภทก่อให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์ สัตว์ สิ่งแวดล้อม และระบบนิเวศอีกด้วย ดังนั้นการที่ทุกๆท่านช่วยกันจัดการขยะอย่างถูกวิธี จึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากเลยเลยครับ รู้อย่างนี้กันแล้ว ก็อย่าลืมมาเที่ยวเกาะลิบง แบบนักท่องเที่ยวหัวใจสีเขียวกันเยอะๆนะครับ